สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันพุธที่ 25 มิถุนายน 2568 ค่ะ จินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชมลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะมื้อนี้ค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาของวันพุธ เป็นวันพุธที่ 25 เนาะค่ะ อีกแป๊บเดียวหนึ่งเองค่ะคุณผู้ชมก็จะฮอดสิ้นเดือนอีกแล้วค่ะ จินตนากันยุ่งยากขออภัยเด้อค่ะคุณผู้ชม ที่ลงแนวทางบ่ทันวันจันทร์นะคะที่ผ่านมาค่ะจินตนาบ่ได้ลงแนวทางเลยค่ะเพราะว่า ยากนำบ้านค่ะคุณผู้ชม หาบ้านเช่าเนาะปานใดสิมีบ้านของเจ้าของค่ะอยู่ไสก็อยู่อยู่นำไร่นำนาก็สิอยู่ล่ะค่ะคุณผู้ชมเอ้ย เพราะว่ามัน ยากอีหลีค่ะหาบ้านเช่านี่เงินบ่พอค่ะคุณผู้ชม รายได้ก็บ่มี นะคะรายได้มีจากเสริมสวยก็ได้หน่อยๆเนาะค่ะเราลูกค้าช่วงนี้ก็ เงียบนะคะคุณผู้ชมเนาะเศรษฐกิจบ่ดีคือเก่าค่ะแล้วก็ บ้านเมืองเฮาก็จักหยังต่อหยังแหน่เนาะค่ะเนาะก็ไปตามนั่นเลยค่ะจินตนาก็เลย ส่งยากๆจักหน่อยค่ะบัดทีนี้อันลงแนวทางก็บ่ทันได้มีรายได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะแต่ว่า ก็ยังอยู่ต่อเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะบ่ได้ลงก็ติดตามเบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชม เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอกำลังใจจากคุณผู้ชมเนาะค่ะเนาะ FC ที่ติดตามแนวทางค่ะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชม มีทั้งเข้าแล้วก็หลุดค่ะแนวทางจากการคำนวณเนาะค่ะก็ให้มากคือเก่าค่ะคลิปนี้ค่ะมีของอาจารย์ต้อยลุงทรง ของเซียนอ้าย ของเซียนอุดรนะคะให้มาเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมพ่อเซียนเพลงปู่คำสอนปู่07ปู่โคราชแล้วก็ พ่อเซียนเพ่งพ่อ เซียน หนองหานค่ะที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะหลายๆเซียนค่ะแล้วก็หนุ่มผู้พ่านค่ะของแอดจินของยายนางเอาก็มีซ้ำเก่าค่ะคุณผู้ชมท่านนี้มีเซียนใดที่เพิ่นให้มาเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะส่วนรัฐบาลไทยค่ะก็ยังบ่ได้ลงเลยค่ะ ยากแห้งหลายค่ะคุณผู้ชมเทิงเมื่อยปวดตัวไปเบิดค่ะยกของนะคะยกเข่ายกของมีแต่แนวหนักๆใหญ่ๆค่ะคุณผู้ชมก็เหลืออุปกรณ์เสริมสวยค่ะที่ยังบ่ทันได้มีหม่องอยู่อีก ก็เลย เมื่อยค่ะคุณผู้ชมเลยลงแนวทางกับบ่ทัน ขออภัยหลายๆค่ะ อันนี้คือสาเหตุที่เฮ็ดให้ล่าช้าเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะสำหรับผู้ใดที่ติดตามเบิ่งอยู่กะเบื่อก็อดเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าแนวทางกะ เข้าแน่บ่เข้าแน่เนาะค่ะช่วงนี้ค่ะกะมื้อนี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะที่เขามาเบิ่งแนวทาง ทุกๆคนค่ะ FC ทุกท่านค่ะ จงมีความสุขนะคะ ในการเบิ่งแนวทาง แล้วก็ให้โชคดีทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชม บ่ว่าสิเฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังอยู่ค่ะ จินตนาก็บ่มีคำใดที่สิอยากให้คุณผู้ชมมีความสุขเนาะ บ่มีคำใดที่สิเว้าได้ค่ะ มากมายก็ แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางเนาะ ค่ะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนารวมเซียนเด้อค่ะ รวมเซียนหลายๆ เซียนค่ะ นำกันสามคลิปค่ะ คุณผู้ชม ที่จะลงให้เบิ่งในมื้อนี้ค่ะ รวมเซียน สี่เซียน ห้าเซียนบ้าง แต่ละคลิปเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ก็ติดตามเบิ่งค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ ลาวพัฒนา <coughs> อาจารย์ต้อยคำนวณมาให้ค่ะ คุณผู้ชม รูด 2 3 4 ค่ะ งวดนี้นะคะ เด่นรูด 2 3 4 แนวทางลาวพัฒนาเลขติด 2 3 4 ก็มี 4 5 6 ค่ะ คุณผู้ชม 4 5 6 นะคะ 4 5 6 ก็เอา 5 กับ 6 ไปจับใส่กับ 2 3 4 เด้อค่ะ คุณผู้ชม ส่วนเพิ่นจับให้มีทั้งหมด 8 คู่ค่ะ 8 คู่ยังไม่กลับค่ะ คุณผู้ชม มี 8 คู่ก็มี 45 42 44 36 46 62 63 แล้วก็ 25 ค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ วันพุธนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ของอาจารย์ต้อยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เดี๋ยวจินตนาขึ้นลายมือเพิ่นเนาะค่ะ ที่เพิ่นส่งมาให้ เดี๋ยวเอาขึ้นประกบเลยนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ของอาจารย์ต้อย แล้วก็ของพ่อเซียนเพ็งค่ะ คุณผู้ชม พ่อเซียนเพ็ง ลาวพัฒนา วันนี้ค่ะ คุณผู้ชม วิ่ง 9 กับ 4 เป็นตัววิ่งนะคะ 9 กับ 4 เป็นตัววิ่งบนล่างค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็วินกันกับ 0258 ค่ะ 0258 แล้วก็จับคู่ให้มีสี่คู่ค่ะ 92 42 94 40 ค่ะ กัน 52 ค่ะ คุณผู้ชม กัน 52 เด้อ สำหรับสองตัวค่ะ ไปกลับบนและล่างนะคะ แล้วก็สามตัวค่ะ มี 942 940 ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็ง เอา ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาเดี๋ยวประกบขึ้นให้ค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งตัวประกบนำเด้อค่ะ ไอ้คู่ประกบเก่าค่ะ คุณผู้ชม ไม่ใช่ประกบงวดนี้ค่ะ คุณผู้ชมพูดผิดค่ะ ก็คือเอาอันเก่าขึ้นให้เบิ่งนะคะ เป็นลายมือของเพิ่นค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าจินตนาบ่ได้ลงเนาะ ค่ะ แล้วก็เซียนอุดรนะคะ เซียนอุดรลาวพัฒนาค่ะ วิ่ง 9 กับ 5 บนล่างค่ะ เลขติด 9 กับ 5 มี 3 4 7 8 ค่ะ 3 4 7 แล้วก็ 8 ค่ะ แล้วก็จับคู่ค่ะ 39 49 79 89 ค่ะ 39 49 79 89 35 45 75 85 ค่ะ คุณผู้ชม ไปกลับบนและล่างค่ะ สองตัวค่ะ ไปกลับนำค่ะ คุณผู้ชม วิ่งก็มีสองตัว มักตัวใดกะเบิ่งเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชม มันเป็นเพียงแนวทางมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะ ไปต่อค่ะ ลุงส่งค่ะ ลุงส่งลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ วิ่ง 1 กับ 4 นะคะ 1 กับ 4 บนล่างค่ะ คุณผู้ชม เป็นตัววิ่งนะคะ 1 กับ 4 เน้นที่ 4 ค่ะ แล้วก็จับคู่ค่ะ มี 41 42 54 64 94 ค่ะ คุณผู้ชม ตรงกันกับของเซียนอุดรอยู่ด้วยค่ะ คุณผู้ชม 94 ก็ตรงกันอยู่ค่ะ แล้วก็ 41 เซียนอุดรบ่มีเนาะ ของเพิ่นมี 45 กับ 49 ตรงกันนะคะ แล้วก็ 3 ตัวมี 3 หางค่ะ 541 564 แล้วก็ 494 ค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเทียบกันกับของเซียนพ่อเซียนเพ็งเนาะค่ะ ของพ่อเซียนเพ็งก็มี 9 กับ 4 เหมือนกันค่ะ คุณผู้ชม มี 94 94 แล้วก็ 42 ตรงกันเนาะค่ะ 94 42 ตรงกัน 942 อันนี้เพิ่นให้ 494 เอาค่ะ ถือว่า 4 มาอยู่ค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้ 4 มาอยู่นะคะ แล้วก็ของอาจารย์ต้อยก็ 4 เหมือนกันค่ะ คุณผู้ชม คลิปนี้นะคะ หนักไปทาง 4 ค่ะ คุณผู้ชม คลิปนี้ค่ะ หนักไปทาง 4 นะคะ เอาค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ คุณผู้ชม ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ มีตังค์ใช้ไม่ขาดมือนะคะ คุณผู้ชม ขอให้มีแต่ความสุขและโชคดี สวัสดีค่ะ